สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้วันก็จะพาทุกคนมาพักที่พูลวิลล่ากันอีกค่ะ ใครที่เป็นแนวปาร์ตี้แก๊งเพื่อนนะคะ หรือมากับครอบครัวเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำที่พักพูลวิลล่าอีกที่หนึ่งในพัทยาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้วันอยู่ที่พัทยาค่ะ ทุกคนวันนี้วันจะมาพูลวิลล่าอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วใช่ไหมคะที่วันมาปาร์ตี้พูลวิลล่ากับเพื่อนๆแล้วกับกลับไปก็คุยกันว่าแบบโอ้ติดใจในความแบบเออมานอนพักพูลวิลล่าแล้วก็ทำกิจกรรมปาร์ตี้กันค่ะ ก็เลยสอบถามพี่เจ้าของของพูลวิลล่าครั้งที่แล้วอะค่ะว่าเราแบบอยากจะเข้ามาพักอีกมีที่อื่นอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เลยแนะนำเป็นที่นี่ค่ะ ที่นี่ก็คือ The Lake Pool Villa ค่ะ ที่นี่นะคะจะไม่ได้อยู่ติดทะเลนะ แต่ว่าอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำมาบประชันเลยค่ะ เดี๋ยววันจะพาทัวร์บรรยากาศรอบๆของที่พักที่นี่กันนะคะ ไปดูกันค่ะ บ้านพูลวิลล่าที่นี่นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สี่ เตียงค่ะ เข้ามาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงใหญ่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซฟานั่งดูทีวีค่ะ เขาก็จะมีบริการที่จะเป็นลำโพงบลูทูธแล้วก็มีไมค์คาราโอเกะให้ด้วยนะคะ ก็มุมนั่งเล่นเลยค่ะ แล้วก็พูลวิลล่าก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับโต๊ะพูลค่ะ หนุ่มๆสาวๆคนไหนที่ชอบเล่นพูลนะคะ ที่นี่ก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นบ้านเป็นแนวแบบตัว ยู ใช่ไหมคะ พอเราตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีโซนให้แบบนั่งชิลๆหลังบ้านได้ ถ้าเกิดเขาไม่อยากนั่งตรงสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ ก็สามารถมานั่งตรงโซนนี้ได้เหมือนกันค่ะ ที่พูลวิลล่าที่นี่เขาค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์ทำครัวให้แบบครบมากๆเลยนะคะ อยากได้อะไรโซนไหนคือแบบมีครบหมดเลยอะค่ะ แล้วก็สามารถทำ cooking ตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปปิ้งย่างตรงริมสระว่ายน้ำก็ได้นะคะ โอเคปะดูห้องนอนกัน ห้องนอนนี้จะอยู่ส่วนในสุดของบ้าน อาจจะดูมืดๆนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคเลย นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ จะไปดูอีกห้องนึง ห้องนี้น่าจะเป็นห้องไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลย เพราะว่าเป็นสามารถเดินออกไปที่สระว่ายน้ำได้เลย นี่เลยค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ ด้านหน้าเราก็คือสระว่ายน้ำเลยค่ะ ก็สามารถนอนห้องนี้แล้วก็เดินลงสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศหนึ่งเตียงใหญ่นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ ไปดูห้องสุดท้ายค่ะ ห้องที่สามสำหรับห้องที่สามนะคะ ก็จะมีสองเตียงค่ะ และเตียงเขาไม่ใช่ขนาดสามฟุตนะคะ จะเป็นขนาดห้าฟุตเลยค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราได้นอนสบายๆเลยค่ะ ที่นี้นะคะรองรับ ขั้นต่ำเลยเริ่มต้นเลยนะ ได้ตั้งแปดคนค่ะ แถมยังมีฟูกสำรองด้วยนะคะ เกิดมาเกินแปดคนค่ะ ก็จะสามารถรองรับได้เหมือนกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็เป็นสามห้องน้ำแล้วใช่ไหมและส่วนในส่วนของตรงห้องครัวค่ะ ก็จะมีห้องน้ำเพิ่มอีกหนึ่งห้อง ก็จะเป็นสามห้องนอนสี่ห้องน้ำค่ะ ก็สำหรับในตรงสระว่ายน้ำนะคะ ก็สามารถทำบาร์บีคิวปิ้งย่างปาร์ตี้กันได้เลยนะคะ เขาก็จะคอยมีบริการเตาปิ้งย่าง แล้วก็ถัง cooler ขนาดใหญ่อะค่ะ เอาไว้รองรับให้เราด้วยนะคะ ก็จะมีโต๊ะ <laughs> จะมีโต๊ะเก้าอี้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรเปนั่งแบบนี้ค่ะสี่ตัวให้เราได้นั่งเล่นกันค่ะ ริมสระได้เลย แล้ววันนี้นะคะ วันก็นัดเพื่อนๆมาเหมือนเดิมค่ะ แก๊งเดิมเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีปาร์ตี้ปิ้งย่างริมสระกัน แล้วก็จะเล่นน้ำกันด้วยค่ะ
I don't believe that you're leaving me. We don't believe in love anymore. I hate this feeling 'cause I won't be breathing you in my lungs anymore. It's not right. You're trading numbers with some dude who's at my party. Oh, taking a bite of my body. Want you all over my body. Lights out and we never leave, we never leave. I'm always checking my phone and you're happy being alone and I've got you on my mind. Taking a bite of my body, want you all over my body. Lights out and we never leave, we never leave. I'm always checking my phone and you're happy being alone and I've got you on my mind. I don't believe it.
สำหรับบ้านพักพูลวิลล่าที่เนี่ยค่ะ ก็จะออกแนวแบบโมเดิร์นนิดนึงนะคะ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้นะ จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง มีลานจอดรถ ใครที่สนใจก็มาได้นะคะ ที่นี่กว้างมากๆเลยค่ะ ตอนเช้าๆสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้เดินไปฝั่งตรงข้ามข้ามถนนไปเลยนะคะ ก็จะมีเลนจักรยานกับเลนวิ่งอะค่ะ ให้เราได้แบบออกกำลังกายกันตอนเช้าๆเลยนะคะ รอบอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ประมาณ สิบกิโลได้เลย ใครที่เป็นสายออกกำลังกายต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ก็สำหรับในส่วนของการรีวิวที่พักนะคะ นอกจากพูลวิลล่าแล้วค่ะ วันก็จะยังมีรีวิวที่พักที่เป็นแบบทั้งโรงแรมนะคะโฮมสเตย์ต่างๆเนี่ยยังมีอีกหลาย ๆ ที่เลยเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศหลาย ๆ ที่มาฝากกันเอาไว้เป็นตัวเลือกเนะว่าใครอยากพักแนวไหนนะคะ ยังไงก็ติดตามช่องเพจ TRIP ZEED แล้วค่ะช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปสวย ๆ นะคะ หรือรีวิวภาพสวย ๆ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
Taking a bite of my body, want you all over my body. Lights out and we never leave, we never leave. I'm always checking my phone and you're happy being alone and I've got you on my mind.